เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรม Hilton Munich City ในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงและการดับทุกข์ จึงทรงเสาะแสวงหาและทรงค้นพบหลักธรรมแห่งความดับทุกข์ ที่ถูกถ่ายทอดผ่านหลักปฏิบัติธรรมนาวา จึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวัง เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้ดำเนินตามรอยองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสู่ความดับทุกข์ และให้เป็นหลักปฏิบัติในชีวิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งในครั้งนี้คณะสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของหลักธรรมพระราชทานนี้ จึงขอรับพระราชทานมาเผยแผ่แก่คณะพระธรรมทูตและพุทธศาสนิกชนในทวีปยุโรป ภายในงานแบ่งกิจกรรมเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าเป็นการบรรยายธรรมในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ และเล่าถึงความเป็นมาของโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต โดยพระราชยานวัชระชิโนภาส สำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา และคณะพระสงฆ์ ซึ่งมีการแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ในการนำหลักธรรมนาวาวัง ซึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในลำดับแรกมาฝึกปฏิบัติจนทำให้พบกับหนทางดับทุกข์ในใจ ทำให้เกิดการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามแนวทางอริยสัจสี่
ให้มนุษยชาติเนี่ยดับทุกข์กันทั้งหมด
นอกจากนี้มีการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ โดยวิทยากรและฆราวาส ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยฝึกตามหลักธรรมนาวาวัง
Um, was teaching me.
ส่วนช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรม เป็นการตอบคำถาม แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับธรรมะ การฝึกปฏิบัติตามหลักธรรมนาวาวัง โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากประเทศไทย รวมถึงพระธรรมทูตไทยในยุโรปที่มาจากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรีย สวีเดน สหราชอาณาจักร เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และอินเดีย เข้าร่วม หนึ่งร้อยสอง รูป โดยพระธรรมทูตในยุโรปที่มาร่วมการสนทนาธรรมในวันนี้ ส่วนใหญ่เคยศึกษาธรรมะนาวาวังมาแล้วในเบื้องต้น และให้ความสนใจอยากจะรับแนวทางไปช่วยเผยแผ่ในวัดต่างๆ ภายหลังการแบ่งกลุ่มสนทนาได้มีการสรุปและตอบคำถามในการนำแนวทางธรรมะนาวาวังไปปรับใช้ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติและเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชน ให้ได้มีภูมิคุ้มกันและเจอทางแห่งการดับทุกข์
นั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ยังกินจิสมุทัย
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์ประกาศพระประริศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สำหรับการจัดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตครั้งนี้ จะช่วยให้พระธรรมทูตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าแห่งธรรมะพระราชทาน และได้น้อมนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ประชาชนในภาคพื้นยุโรป ในฐานะพระธรรมทูต ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนอันงามในเบื้องต้น ทั้งยังเป็นหลักที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เที่ยงตรงถูกต้อง อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพุทธศาสนิกชนสืบไป